สวัสดีค่ะ ออนบุคลากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจ........จังหวัดระยองนะคะ วันนี้จะมาสอนทักษะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ อุปกรณ์คือ เชือก ลูกปัดนะคะ หลากสี หรือว่าถ้าผู้ปกครองหาไม่ได้นะคะ เราให้ใช้ฝาน้ำอัดลมที่มีสีสันหลายๆสีนะคะ เจาะรูตรงกลาง ให้มีขนาดใหญ่กว่าเชือกที่ร้อยนะคะ เรามาเริ่มต้น กันเลยนะคะ ให้ผู้ปกครอง สอนน้องๆร้อย จำนวนสักสาม สามก่อนนะคะ หนึ่ง ฝึกนับไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอน้องๆทำได้แล้วนะคะ เราก็เพิ่มเป็นจำนวนห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าน้องๆน้องๆร้อยเก่งแล้วนะคะ ทีนี้เรามาจะจะมาร้อยเป็นสีๆไปนะคะ วันนี้เราเอาสีเหลืองก่อนแล้วกันค่ะ นับไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอน้องๆร้อยได้แล้วนะคะ เพิ่มจำนวนเลยค่ะ เป็นห้านะคะ หนึ่ง นับไปด้วยค่ะ พร้อมๆกันเลยนะคะ ผู้ปกครองกับน้องนะคะ สอง อันนี้เราจะได้ ฝึกทักษะมือด้วยนะคะ แล้วก็สมาธิของน้องๆด้วยค่ะ สาม สี่ สีไม่เจอ ห้า นี่นะคะ อันนี้คือสีเหลือง ผู้ปกครองสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ วันนี้เราสอนสีเหลือง พรุ่งนี้เราอาจจะสอนสีเขียวก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆอาจจะจำได้วันเดียวไม่หมดหลายสีนะคะ เราสอนไปทีละสีละสี ยังไงก็ฝากผู้ปกครองนำไปฝึกสอนต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ